คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวาร7 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 17:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวาร7 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระสงฆ์30 รูปสวดพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสำหรับพระบรมศพทรงธรรม ทรงศีลสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัคคทานกถาจบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุก พระสงฆ์สี่รูปสวดพระธรรมคาถาจบ ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดธรรมคาถา พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงคม โดยวันนี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร สวดพระอภิธรรมครบ4รอบจบทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สัตตมวารคือการทำบุญอุทิศแก่ผู้ล่วงลับเรียกตามวาระสำคัญของการบำเพ็ญพระราชกุศลครบ7วันของการเสด็จสวรรคต ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีมติให้คณะสงฆ์ทุกวัดและวัดไทยในต่างประเทศประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและชุมชนประจำทุกวันเป็นเวลา 30 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2568 และประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเมื่อเสด็จสวรรคตครบสัตตมวาร 7 วันคือวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นอกจากนี้สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศลเป็นกรณีพิเศษ พระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 6:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนและท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมรับพระราชทานฉันเช้า ซึ่งเป็นพระสงฆ์จากวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารและวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงคมแล้วทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่พระสงฆ์ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมทรงหลั่งทักษิโณทกและทรงคม สำหรับพระพิธีธรรมนั้นพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงด้วยเป็นผู้รอบรู้ขนบธรรมเนียมงานหลวงประกอบการพิธีต่างๆแต่ไม่ได้พระราชทานตำแหน่งพระพิธีธรรมแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเพื่อความสะดวกในการคัดเลือกพระสงฆ์ที่มีความชำนาญในการพิธีเจ้าอาวาสแต่ละพระอารามจะเป็นผู้แต่งตั้งพระสงฆ์เป็นพระพิธีธรรมพระอารามละ4รูปซึ่งพระพิธีธรรมมีพัดประจำตำแหน่งที่เรียกว่าพัดพระพิธีธรรมใช้ตั้งตรงหน้าเวลาสวดมี4ด้ามเรียงตามลำดับศักดิ์คือสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินและสีเขียว เวลา 11:04 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละ8รูปเพลวันละ8รูปและประโคมย่ำยามกำหนด100วันในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นวันที่ 4 วันนี้เวลา 9:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีประจำปีการศึกษา 2566 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 3,235 คน ด้วยพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปกรรม สภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพลศึกษา สภามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์และมีเดียอาร์ต และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบ ด้วยทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งในการกีฬาและการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีเอกลักษณ์อย่างผ้าไทยซึ่งทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันเป็นที่มาของโครงการผ้าไทยใส่สนุกที่ทุกเพศทุกวัยสามารถสวมใส่ได้อย่างสวยงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่10ตำรวจตรีภานุวัฒน์ทองโอที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส 41 บ้านดุซงยออำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณประตูหน้าฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนราธิวาส 41 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาส นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่10ตำรวจตรีภานุวัฒน์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 มีคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิจุฬาราชมนตรีและคณะเอกอัครราชทูตและอุปทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยกงสุลกิติมศักดิ์ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB และสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ ที่ศาลาสหไทยสมาคมมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้แทนหน่วยงานต่างๆประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพและลงนามถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์อาทิสมาคมส่งเสริมบุคลิกสตรีสภาสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถแม่ทัพภาคที่1แม่ทัพน้อยที่1สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่1สมาคมภริยาทหารเรือสถาบันพระปกเกล้ารองศาสตราจารย์อิสระเสรีวัฒนวุฒิประธานกรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนพร้อมผู้บริหารและบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สำนักพระราชวังเปิดให้เข้าถวายสักการะทุกวันจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 พร้อมทั้งจัดจุดบริการน้ำดื่มบริการรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุหน่วยแพทย์มีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทานคอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันจะเปิดให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเริ่มวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
กลุ่มบริษัทสยามพิวัตร